โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์ครับ อ่านะครับผม เจอกันอีกแล้ว กับการแจกรหัสนะครับผมเลเวลหนึ่งพันสองร้อยนะทุกคนนะมีคูณอยู่นะทุกคนเออไอนี้มันมีคูณอยู่นะครับผมไม่ธรรมดาพี่บอกเลยนะครับผมมานะครับมาดูเงินกันดีกว่านะครับมีเงินอยู่สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งสุ่มผลไปเอง stack นะครับมีประมาณนี้นะทุกคนนะสามารถไป restack เขาได้เลยนะครับผม อืม อุ้ยตุยเลย ไม่น่าเล่นเลย มาดูผลกันดีกว่านะครับอุ้ยทุกคนผมได้ผลอะไรผลหมี่เหรอ ใช่ไหมผลหลักล้านใช่ไหมฟาร์มอีกสามร้อยเวลก็สามารถไปโลกสามได้แล้ว เฮ้ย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 เกินไปไหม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  นะครับผมเออนะเมื่อกี้สุ่มได้ผล dark นะ นะครับเมื่อกี้ผมสุ่มได้ผล dark นะครับทุกคนนี่นะครับอ่านะก็อย่าลืมนะครับผมคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับขอยี่สิบสองไลค์ อืมคลิปนี้พี่ขอยี่สิบสองไลค์ได้ไหมนะครับขอยี่สิบสองไลค์นะนะครับผมอ่านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยละกันนะครับผมเลเวลหนึ่งพันสองร้อยนะทุกคนเอ้ยเหมือนเราจะเจอนะครับเราจะเจอผลพระนะ แอบดูแบบข้างห่างได้ไหม เขาจะทำร้ายเราไหมทุกคน เออ เขาจะทำร้ายเราไหมเอ่ย โอ้โหเขาแบบผลพระเตือนนะเหมือนว่าจะเป็นผลพระเอ้ยทุกคนมาแล้ว โอ้ยอย่านะไม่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  อย่าทำร้ายผมเลยนะไม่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  ไม่ เราจะดูเขาแบบห่างๆนะทุกคนนะ เออนะครับเมื่อกี้สุ่มผลไปแล้วนะไม่ได้ไปสุ่มให้ดูนะครับ นี่ระยะนี้ก็ประมาณแบบพอดีได้อยู่นะครับ โอ้ยเออเพิ่ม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  แล้วก็รอยตามดูนะทุกคนนะเขาจะทำอะไรเราไหม อืม แย่นะไหมทุกคนไปแย่นะไหม ใกล้ไหม อุ้ยทุกคนเขาหลบได้ มันเขาหลบได้ทุกคนเขาน่าจะเวลเยอะกว่าเราปะ อุ้ยทุกคนมาแล้วเขามาแล้วทุกคน อ่าดูนะเขาจะเวลเยอะกว่าเราไหม ปั๊บ ปั๊บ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  ผมโดนตุยทีเดียวเอ้ยมาแล้ว <laughs> โอเคครับผมมาแจกรหัสกันเลยดีกว่านะครับผมนะเออนะอย่ารอช้านะครับผม อ่าผมขออนุญาตเปิด พี วี พี มา เออนะครับมาไปดูเขาเขามารอแล้วอะ มาดิครับจ้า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  เออ จะมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วทุกคนแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนเพลงก่อนนะครับ มา ไม่รอช้านะทุกคนนะผมจะไม่รอช้าผมจะแจก ไอ ดี แล้ว นะครับผมอ่ะมาดู ไอ ดี เลยดีกว่านะครับผมอ่ะ ไอ ดี นะทุกคนนะ P O G S W Q จุดจุดจุดนะครับผมส่วน password นะครับทุกคนนะ P O G S W G Z Q จุดจุดจุดนะครับสำหรับใครที่สามารถเดาได้ก็เดาไปเลยนะครับผมนะไม่ต้องห่วงนะครับผมสำหรับใครที่ยังเดาไม่ได้นะครับเมื่อกี้พี่บอกกี่ไลค์นะ กี่ไลค์นะคนดูสิบเก้าไลค์ป่ะเอ้ยยี่สิบสองไลค์ดิเออคุณดูจะมาโกงผมได้ไง เออนะครับขอยี่สิบสองไลค์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะโอเคนะครับผมใครที่เดาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับรอยี่สิบสองไลค์นะครับ นะฮะ เออ นี่ทุกคน เขาหันมาแล้วเขาหันมายังทุกคน ขอยี่สิบสองไลค์นะ อุ้ยทุกคนเหมือนเขาจะเป็นโจรสลัดเลยนะอุ้ยอุ้ยไวมาก ไวมาก เขาแบบมาไวมากอุ้ยทุกคนดูดิ ดูดิโอ้โหเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นผมนะเออนะครับผมก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่องมหาเทพแบงก์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับผม อุ้ยทุกคนตุยได้นะทีเผลอเนี่ย ทีเผลอเนี่ยทุกคนอุ้ยทีเดียวเขาเหลือทีเดียวทุกคนเขาเหลือทีเดียวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมาดิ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 ห้าสี่สามสองหนึ่ง มาเลยครับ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  เร็ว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  มาเลยครับมาเลยครับ ทุกคนเขาหลบได้นะ อุ้ยทุกคนผมฆ่าของแก้แค้นได้ไหมทุกคนคุณผมแก้แค้นได้ โคตรตึง โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีสวัสดีครับผม ได้เวลาครับมุย